Action.
สวัสดีน้องๆ ตากระจังนะ โอเคน้องๆมาดูอีกหนึ่งสูตรซึ่งเป็นสูตรของป้าบังหมาดเอง นะน้องๆมาดูกันว่าขึ้นแบบไหนเป็นอย่างไรแต่ใกล้ๆของหมาดของหมาดติดพลัดแล้วอ่าด้วยของปังพลัดไหม โล ไม่มีลมทุกคนมาดูกันว่าของป้าบังหมาดจะขึ้นแบบไหนลักษณะไหนถ้าขึ้นดีก็กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมทุกคนตามกฎกติกากดกระดิ่งด้วยสวยมาดูกันเลย
ต่อจากคลิปที่แล้ว
มา เอ้า
เราต่อจากคลิปที่แล้วนะ อย่าไปนะรัก้
โอ
ใคร นะ
โอ้
บอก
โอ้ย มือหัวเลย เลิก
ไปหวัดเอามาเลยดิหนักไหม
ไม่หนักผมคิดลมไม่ค่อยมี
อ้าว
ว้าว ลมไม่ค่อยมีนอน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย หมัดนู่นของหมัดปัดในป่าน ถ้าปัดคือปัดในป่านของหมัดนะ
อ้าว
ของหมัดนู่นของหมัดอยู่นู่น
อ้าว ไม่มีลมทุกคนเออ
ของหมัดอยู่นู่น
แต่ว่าบอกไว้เลยทุกคนทุ่งเร็วมาก
เร็วมาก แปะ
โอ้ยก่อนสวย เอาวิกกุมไว้ เอาตัวทำมา
อ่ะ
อ่ายังมาจัดให้ผมวิกสักที ไงผมวิกกุมแล้ววิกจับไว้เฉยๆนะไม่ต้องทำอะไรเลย ดูตอนนู้นลงมาไม่รู้นู่นทุกคนของหวาดติดลมอยู่นู่นแต่ลมไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เราจริงดูมันจะแก้เลย
มันไม่มีลมถ้ามีลมดันอยู่มาผลัดไว้
อืม
นี่ไม่มีลม โอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะนุ่งให้บังพริกกุม บังหมัดโบน บังหมัดจะโบนเองทุกคนเออ นุ่งของบังหมัดร่องแรงแล้ว นู่นทุกคน รอดไหมไม่รู้ เดี๋ยวมันวิ่งไปตัวนู้นก่อน ป้าถึงตรงนี้ที ป้า มาถึงตรงนี้ที ได้ มาถึงตัวนี้ก่อน มาถึงตัวนี้ก่อน ป้าเล่นเพื่อพวกโย โอ้ ต้องวิ่งให้ตัวนี้ขึ้นก่อน โอเคขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็มาบนตัวนู้นขึ้นไปต่อ เดี๋ยวรอตัวนี้ขึ้นก่อน ป้ามาเล่นตัวนี้ให้ เบียงก็ป้าได้ว่างไหม ป้ามาเล่นตัวนี้ให้เบียงก็ป้าไม่ได้ขึ้น เล่นตัวนี้ที่มันพลัดนี่เราไม่อันโบนะตัวนี้ต้องกดตัวนี้พลัด
หลังจากนั้นก็มึง อยู่ทุ่งแล้ว
มาดูกันทุกคน นู่นของว่าอยู่บนนู่นนู่น อยู่บนยอดนู่นนู่น นู่นอยู่นู่น เป็นไงล่ะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้กัน อีกหนึ่งสูตร นี่นะทุกคน เดี๋ยวมาให้ดูว่าก่อน เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนกูไม่ก่อน กูไม่ก่อนกูไม่เฉยๆ เดี๋ยวมาให้ดูว่าวก่อนทุกคน นี่อีกหนึ่งสูตร บินสูงบินเร็วบินร่วงมันลาไปเลยสวยมาดูกัน เดี๋ยวบังพริกกุมให้ เยี่ยม ไป นู่น ไปแล้ว โอ้โห แต่ไม่มีลมสวยเห็นไหมพอไม่มีลมก็ร่วง เรียบร้อยเลยทุกคน ไม่มีลม ไม่มีลมขึ้นบ่อได้ เดี๋ยวลองให้บังฟิกวิ่งนะ บังฟิกลองวิ่งเลยนะ นู่นขนาดตัวนู้นจะลงแล้วทุกคนสี่ร้อยเมตร ไม่มีลมแล้ว อยู่นู่นนู่น อยู่ข้างบนเนาะ มาเลยวิกยับมาเลยเดินมาเลย เดินมาเดินมา เดินมาเดินมา ยังพลิกวิ่งเลยนะ วิ่งมานู่นเลยนะ เอาเปียม ไป โอ้ อังพลิกวิ่งนะแต่พออังพลิกหยุดวิ่งก็ร่วงนะ วิ่งไปเรื่อยๆดึงเลยดึงเลย ดึงสายเลย ดึง อย่ายืนดึงอยู่กับที่วิ่งเดินด้วย นู่น ไม่มีลมแล้วทุกคน ร่วงแล้วเพราะไม่มีลมอะ สวย เหมือนลาใบเลยนะ เพราะไม่มีลมแล้วก็ร่วงเลยนะ ล่ะ นู่นตอนนู้นก็ลงแล้ว
มันมันเป๊กเป๊กหมายว่า
ปิกหมักว่าก็พลัดแล้ว เรียบร้อยทุกคน โอเค ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตอนลมตอนมีลมกันอีกทีนะทุกคน ผมมาก็อยากจะรู้ว่าแทงเร็วไหม ตอนนี้กำลัง หลอกชายหาดมังฟิกอยู่ <laughs> กดสายมั่วแล้วหรือว่ามังฟิก เอาวิก โอเค ทุกคนไม่มีลมทุกคนเดี๋ยวโพกก่อน ลมมาได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากจะขึ้นลักษณะนี้นะตัวนี้เป็นบินสูงบินเร็วบินเหมือนลาใบนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย subscribe ไว้นะจ๊ะ นะจ๊ะมึงไปก่อนสวัสดี